โอ้จังได๋เพิ่นพักเที่ยงบ่
บ่มันแล้วแล้วเพิ่นละมื้อ
โอ้โดยโดยฮะสบายดีเทื่อนึงเด้อฉันเด้อ
โดยสบายดี
ฮะเป็นจังไดคือว่าแล้วแหละ
โดย เทคาน
โอ้ เบิดเท่านี้บัดนี้ โอ้เฮ็ดเองบัดนี้
โดย
เบิดกันจัดพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเองมันเพิ่น
อืมโอ้แม่นเลยเห็นอันทั้งอ้ายเราอะมาจ่ายเงินค่าสร้างแม่นบ่
โดย
โอ้จ่ายเรียบร้อย
โดย
โอ
จ่าย้แล้วแล้ว
อืมอืม
สร้างเพิ่นก็รับเงินแล้วเพิ่นก็มื้อ
บ่เนาะ
แต่ดินอยู่นี่ก็เพิ่นช่างเพิ่นก็ให้เอาให้อยู่ให้เอาอยู่
ใช่
ทำมาแล้วเอาดามาถมเพิ่นเด้อ
เอา
บ่เพิ่นว่ายอกมันเป็นเดินเฮือนเพิ่นเด้เพิ่นก็
โอ
บ่ให้เอามีแต่มว้นเด้
บ่ได้ว่าเจ้านะมันก็บอกข่อย เอาแล้วนะคะแนนว่ายามแลงน่ะถมให้เฮามันว่า
อืมอืม เออเนาะ
ก็
และดิน
ข่อยกับเพิ่นก็บ่ได้ไกลบ่ได้อะไรกันนะแบบพี่น้องกันแหละ
อืม โอ้ยถ้ามันจำเป็นหรือมันมันก็ต้องได้ มันก็ต้องได้เอาด้วยเนาะถ้าจะไปเอาใช้เอานอกจากว่ามีคนมาจกดินนั่นคืออ่าข่อยเว้าอันนี้
โดย
แต่ว่าเขาจะไปหาใช้แหละคนจกดินยามนี่
เองก็ แม่น เองก็บ่เอาเพิ่นได้เพราะว่า
อ่า ถ้าสมมติว่าสิไปจ้างรถแมคโครเพิ่นมาจกให้น้ำสี่หารถเพิ่นบ่จกได้เพิ่นบ่จกฮะบ่มีงานใหญ่ๆแน่มันบ่คุ้มกับ
มาผู้เดียวบ่
โดยแม่นแล้วมาผู้เดียว อ่าโถเนาะพี่น้องเครื่องปลูกของพังเพิ่นเริ่มติดได้บาทนี่ สาวต้าเพิ่นถามพี่น้องเอ้ย อ่ามาผู้เดียววะเพิ่นว่าพุ่นผู้หนึงก็สลบอยู่รถพุ่นโอ้ยสบายดี <laughs> บ่จื้อได้ที่แรกนะคิดว่าช่างนะแนมมานะเอ้าว่าช่างเฮ็ดผู้เดียวบ่มื้อนี้ว่าหรือจังได้วะ
สร้างมื้อแล้ว
โอ้จังได้เพิ่นพักเที่ยงบ่
บ่มันแล้วแล้วเพิ่นละมื้อ
โอ้โดยโดยฮะสบายดีเทื่อนึงเด้อฉันเด้อ
โดยสบายดี
ฮะเป็นจังไดคือว่าแล้วแหละ
โดย เทคาน
โอ้ เบิดเท่านี้บัดนี้ โอ้เฮ็ดเองบัดนี้
โดย
เบิดกันจัดพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเองมันเพิ่น
อืมโอ้แม่นเลยเห็นอันทั้งอ้ายเราอะมาจ่ายเงินค่าสร้างแม่นบ่
โดย
โอ้จ่ายเรียบร้อย
โดย
โอ
จ่าย้แล้วแล้ว
อืมอืม
สร้างเพิ่นก็รับเงินแล้วเพิ่นก็มื้อ
บ่เนาะ
โดย
เออเจ้าส่วนนักหลายเลย เอฟ ซี เพิ่นยังว่าบอกชาวต้าในญาติว่าขออนุญาตนํพี่น้อง
โดย
แบบว่าแบบภาษาบ้านๆซะ
โดย
ญาติอ่าดากดูน
โดย
<laughs> อ่าเนาะ เพิ่นว่าเว้าแล้วนี่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
อืม
ก็เฮ็ดได้อยู่
แต่เฮ็ดได้อยู่เนาะ
โดย
ได้ได้พี่น้องเอ้ยเอาตามที่เฮาไหว โอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นให้คำแนะนำนู่นนี่หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบางอย่างก็ ก็เว้ากันบอกกันหลังอ่ากล้องก็มีอยู่พี่น้องเว้ากันหลังไมค์ก็มีอยู่นะแต่ว่า
โดย
ตัวใดที่เฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะ
โดย
ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะเฮาแล้วก็ได้ อย่างน้อยก็ดกก้าดำนาเตะก้าเตะมุ้งอีกเนาะอุ้ยหลายแนวอยู่ ปูนนี่บ่ได้เหลือเลยบ่นี่
เหลือสอบครึ่ง
โอ้นี่เด้นี่เทนี่เลยนี่
โดย
เทนี่เลย พอดีแล้วนี่ โอ้ยแดดอ่อนๆจังสิชวนตานุ่มจัดการเลยนี่มื้อนี้ อ่า
มันลูกอยู่แล้วก็เฮ็ด
โอ้ใช่ใช่ตานุ่มเด้
เอาลูก
โอ้เปลี่ยนกันเนาะ
โดย
โอ้งามงามพี่น้องเลย แบบออกมาแล้ว โอ้ตอนนี้นี่ยันมืออื่นบ่ได้เพิ่นสิมาแก้ให้เนาะ มืออื่นเรือบ่แรง อ๋อเห็ดนางเซเวอยู่เนาะโดย <laughs> สงสัยอ่ะเมื่อยนะเบิกนี่ อืม คักปานยังพี่น้องเนาะ งามงามปานนั้นว่า ฝนตกยันมันนั่นไปทางยันมัน หลอดมันยัง โอ้ยเกี้ยงกันขึ้น เอ้านี่โมเมนต์ว่าโมเมนต์ย่องได้พี่น้องเนาะอันนะ เพียงละเอียดยิบเกี้ยงกันขึ้น หรือว่าเป็นน้ำมาเจ้าของเฮือนเฮ็ด น้ำเพิ่นมาจากแหล่นี่เนาะ แต่ไม่นุ่มบ่เฮ็ดน้ำยันบ่งามซำนี้แหละเบิ่งคักแหละ นักน้อยย่องเพิ่นเพิ่นแฮงงากว่าเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> งามงามแต่ก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ย คักเยอะแต่ว่าโอ้เนาะเบิด เบิดงบซำนี้สาวต้าเราว่า คือว่าทางอ่าอ้ายเราก็ได้จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ้าโธ่ บ่ดุ้งบ่เบี้ยวเลย สุดยอดสุดยอด อ่ะเนาะจังใดทางบอต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เนาะก็อยู่เพื่อนตะดองนมคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ผิดหวังดอกถ่ายมาให้เพิ่นเบิ่งแล้วรูปรถก็ได้ มื้อนั้นน่ะเพิ่นก็ขอเบิ่งอยู่ <laughs> แต่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องน้อยน่ะมันบ่มีอ่ะนี่เลยบ่ได้นี่เพิ่น นี่ให้เพิ่นเบิ่งอยู่ เห็นทางอ้ายแล้วถามอยู่ได้แต่ว่าก็บ่ได้ว่ามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นสิชื่อสิหยังให้ดอกหั้นนะแต่ว่าแซวกันเว้ากันในคลิป ได้ยินแล้วก็เอ้าเนาะอ้ายแล้วถามดีใจนำสาวต้าว่าฉันคิดว่าเราสิได้รถ ก็ขอให้มีอีหลีนะแม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่บ่าวต้าก็บ่ฮู้เด้อเนาะว่าอ่าจังใด ยังขาดยังเหลืออีหยังมันแน่นะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ที่เบิ่งนี่คือว่ายังหลายแนวพี่น้องเนาะ นับแต่วงกบนับแต่โครงไม้โครงหลังคานับแต่สังกะสีซีมงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบล็อกนี่ยังมีอยู่ยังมียังเหลืออยู่แต่ว่าแห่กับทรายนี่ยังเหลือหน่อยนึง อ่ายังเหลือหน่อยนึงปูนนี่ยังเหลือสอบหนึ่งกับครึ่งบ่สาตะ อ๋อยังเหลือสอบหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง แต่ว่าบ่ ว่าหยังก็อยากชวน นี่แหละเนาะ เราเทบอลน่ะหนุ่มน้ำสางแล้วนี่แหละบะแรงพี่น้องเนาะแดดอ่อนจักหน่อย อ่าเพราะว่ามันก็เฮ็ดจังได๋ฉันถ้าสิป้าไว้โดนมันก็แข็งได้บาดนี่ถ้าว่าเฮาเบิดงบสิเฮ็ดแล้วนะพี่น้อง มันแข็งได้ อ่า หักแล้วเนาะ แต่ว่า ตัวเครื่องนึงนี่พอดีเลยได้สาวต้าเอ้ยนี่ พอดีเลยนี่นี่เทบอลทางเจ้านี่หรือว่าหรือว่าพ่อบ่ความคิดเจ้าว่าได้ได หรือว่าหรือว่าสิได้ปูนก่อนบ่ หรือว่าสิเอาไปเทอันหน้าห้องน้ำบ่
จังว่า
จังว่าดิ เพราะว่าถ้าว่าเบิดงบแล้วน่ะมันแข็งได้จะว่าปะไว้โดนปูนพอเฮาได้เจาะได้ตัวตัวเจาะอ่ะนะตัวที่เจาะแล้วนะตัวที่ว่าท่านเจาะเออเฮาปกเฮาห่อไว้ก็
เห็นอะ
เก็บเก็บไว้โดนอยู่
เห็นอ้ายเชียงแล้วว่าอยากให้เทในนี่
อืมที่
แต่เพิ่นยังให้ก่อหั่นอ้าย
โอ้ก็ไปคือน้องป่าบ่
โดยก่อเป็นอ่างน้อยๆเด้
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคือกัน
โดย
โอ้ยเดี๋ยวสิชวนตานุ่มโชว์สีมือฉัน
<laughs>
อ่า
แต่เพิ่นว่ายังให้ก่ออ้ายแล้วว่าถ้าเบิ่งบัดอ้ายมาก่อนเพิ่นว่านะ
โอ้อ่าอ่าอ่าโอ้ตามเพิ่นนั่นแล้วฉัน
โดย
อ่าตามเพิ่นตามเพิ่น อ่าแต่ว่าเรื่องเรื่องอ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่เพิ่นเพิ่นบอกชัดเจนแล้วแม่นบ่
โดย
ว่าว่าสำหรับ อ่าขั้นตอนนี้นี่แม่นได้ซำนี้ก่อน อื
โดย
มยังยังยังบ่มีผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาอีก
โดย
อืมเนาะ อ่าอ่าอ่า ย่านว่าสิดอกเอาเอาจ้ะ อ่าชวนก่อนเดี๋ยวไปต้อนน้ำตานุ่มก็แล้วกันใช่ตัวนี้เบิ่งเบิ่ง โอ้ยเนาะ ถือเวนเพิ่นเอาลูกรถยิ้มเปื่อยเปื่อยเด้นี่เนาะ โอ้ยสบายดีเนาะใช้รับแหละ เอออ่ะอ่ะอ่ะมาตัวนี้
ขอบใจเด้อ
ระวังสุยใส่กันคือมีตู้นืดเมื่อวานนี่เด้อ เนาะ เบิ่งเบิ่งรถ ให้เบิ่งอันนะ โทรศัพท์อยู่ในรถบาดนี้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เบิ่งหยอกมื้อนี่ อ่าโคลาวสีดำเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้านี้เห็นไอ้เชียงแล้วถามอยู่โอ้ยดีใจเบิดบอต้าคิดว่าเฮ้ยมีผู้ใหญ่ อยากซื้อให้บ่ว่าซั่น เพิ่นว่าถามเบิ่งแล้วยันว่าน้องงัน อ่ามีผู้ใหญ่ซื้อให้ว่าซั่นอ้ายก็เห็น <laughs> เว้าว่าซั่นเนาะดีใจคือกันเพิ่นก็ได้
ทางช่างเพิ่นดองให้เบิ่งเบิ่ง
อืมทางทางเพิ่นบ่
แม่น
อ่า
ช่างเพิ่นอยาก
โดยโดย
เบิ่ง
แต่ว่ารถน่ะบ่ต้าบ่ตัวดอกเรื่องรถน่ะเนาะว่ามันแนวใดแนวใดนะตามสภาพการใช้งานพี่น้องเลย
โดย เองก็อยากได้อยู่แหล้วบ่มีเงิน
อ่า เพราะว่ามันเป็นรถในอ่าครอบครัวอ่าของตาพ่ออันเนี้ยว่าแล้วก็รถบอต้าขี่ไปวงเฮาโมงเฮียนแต่ตะกี้พุ่นละ
โดย
อ่ามันน่ะโอ้มันหลายปีคือว่าน่ะ แต่ว่าพอขี่ต่อต่อแต่แต่น้ำบ้านน้ำบินนี่ อู้กลัวรถอันน้องวิ่งน้องอันไปทางน้องไปทางอันนั้น
แว็บ
โอ้หลายหลายเท่าเลยล่ะ อ่าจังไดบาทนี่ หมอนม มันเบิดได้ได้งบเฮานี่
นั่นนะ
เนาะ
โดย
มื้อใดแหละเฮาสิถือเลขบาทนี่
จังว่าแล้วยังบ่จัก
<laughs> ว่าได้พันดียังช่ำบ่ของคืนนี่กะ
โดย
อ้ายเนาะสิเฮ็ดจังไดอีกบาทนี่ บ่าวต้าก็จักสิหาผู้ใหญ่ทางใดเด้เนาะมาช่วยบ่าวนุ่มเราบาทนี่ ลูกเคยคอยบ่ได้เฮือนใหม่แล้วบาดนี้เนาะ อ่า ฮะเดี๋ยว คือว่าแหละอ่าก็น่าสิมีคำว่าเพิ่มอยู่แล้วว่าเนาะ แต่ว่าขั้นตอนแรกๆนี่ต้องเอาดินเข้าได้บาดนี้เนาะ
โดย
อ่าเจ้าเจ้าเจ้ากับพ่อฮู้อยู่บ่แบบว่า แบบว่า เอาดินเข้านี่สิกะว่าประมาณเท่าใดเจ้าวันนี้
ก็จังว่า ประมาณ สามล้านหรือ
ชาชา บ่อันชาเจ้าเอานี่ลดลดหนึงเท่าใดก็ เจ้าเอาตอนนั้น
รถ อันนี้ว่า
โดย
รถหนึ่งหกร้อย
หกร้อยบ่แต่ว่า
แม่น
ห้องหนึ่งต่อสองรถนี่พ่อบ่จะว่าสาวตาสมมุติว่า หรือว่าห้องละรถ
ของละรถน่าจะ
เหลือบ่หรือว่าพอ
พอดีหรือว่ายังน้อยหนึ่ง
เพราะเขารถใหญ่ตอนนั้นก็ห้องก็รถ
ห้องละรถเนาะ
เป็นเพราะว่าตอนนั้นเขามาถอกให้เขาบัดรถใหญ่เด้
อืม อ่าแต่ว่าเบิ่งเด้อแต่ว่าห้องละรถกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้อง ต้องถ้าว่าห้องละรถเลยก็ต้องเอาเจ็ดรถไว้เพื่อตัวใดมันยุบแล้วก็ตักไว้ใส่
โดย
อ่า รถหนึ่งหกร้อยบาท โอ้
ตอนนั้นเพิ่นทั้งดันให้แต่บ่ได้ดันหั่นห้า
เอ อ
รถมันรถใหญ่ตอน
ร้อย
แต่ว่ายามนี่มันบัดสิหาไผเด้จกดินเนาะ
โดย
บ่มีเลย
อ่า
ยากไม่ยาม
หายาก
เพราะว่าก่อน ก่อนเพิ่นอันนี้นะคือก่อนเพิ่นสิช่วยนี่เพิ่นต้องถามแต่ก่อนแน่เนาะเออเอาดินเข้านี่เออเท่าใดเนาะเพิ่นสิถามได้เนาะว่าเออเอาดินเข้าเท่านั้นเท่านี้แล้วก็
โดย
อันนี้หันรถห้าร้อยก็เฮาบ่ได้ดัน
เออจำบ่ได้ดันนี่ได้
อืม
อ่ารถห้าร้อย
อ่าเห็นน้ำลายเลยบ่เคยจะน้ำลายเลย
ใช่
นี่
เออเออ ฝนที่ตกแล้วนะเด็กคนน่ะเด็กน้อยลิ้นน้ำลาย
มันที่ตกหมดเลย
อืม ลิ้นน้ำลายเลยเป็นลิ้นน้ำลายเลย กับโอ้ชมว่ากินข้าวเลยกึ้นอะไรได้ บ่แม่นว่าย่องเลยลุยลุยคือ
ไอ้เฮ็ดมวยนะมันไหนเป็นมวย
เนาะเป็นนักมวยเลยคักกะลีแดงเป่งอยู่
ใส่บัวขาวรถ
อืม เนาะคือลีฉัน
วันทูดก็มาพี่แน่นอนกันหลายนี่
อืมยาเพิ่นได้เพิ่นจังได
ผู้นี้บัดได้ลงเนาะยันว่ากระดืบกระดืบขึ้น
หลายเล่นมัดอันนี้ชูนี่
หากยามยามนอนอยู่เทิงเลยมักกระดืบขึ้นเด้
เออฮะโหคนตาก็ยาวซ้ำคนคิ้วนะ
กำต้องเลยอะ
บ่ตาก็สิบ่อยากนี่บ่อยากจี้กล้องใกล้ๆปานใดเพิ่นอยากปิดมิ่นไว้จะเห็นเด็กน้อยหลายนะ
ผมแว่
อืม หรือว่าเป็นน้ำบ่ได้เห็นเรื่อยคือว่าเห็นจากคือว่าคู่มืออยู่นะแต่ว่าก็คือลุยลุยขึ้นแน่มึงเว้ย ก็บัดเพิ่นนอนแล้วเพิ่นนอนเที่ยงเนาะหัวเพิ่นเลยบ่เบี้ยว
อ่าอ่าอ่า
อ่าเออ
โดดโดด
อ่า อาจารย์
อ่า
น่ะ ลิ้นน้ำลายเชย เออเรียกว่าเพิ่นอยากเข้าจัง
ป้อน
อ่าป้อนแล้วบ่
โดย
เออเพิ่นบ่ได้มีอาการหยังติบัดนี้
โดย
อ่าขับถ่ายอย่างปกติเออเพราะว่าลำไส้เริ่มจากแก่แล้วเนาะ
โดย โดย
อ่าลูกเอื้อยบ่ต้าก็โทรมาอยู่มื้อเช้านี้
โดย
จักอยากป้อนแน่แต่ก็ย้านแน่เพราะว่าให้แบบโอ้ขออนุญาตน้ำเลียลิ้นจับแลบอยู่เห็นว่ากินนมอิ่มก็จนเอียออกแต่ว่ายังให้อยู่สินะ
อันนี้ก็ แบบนี้แบบนั้นแหละนี่ก็จังว่า อดบ่ได้ป้อนเพิ่นนะ
อันนี้ก็โทรบอกเลย
บัดป้อนข้าวแล้วบัดเงียบเลยอาย
มันป้อนข้าวสมอย
เออ
จะม้อยนอนมัน
นอนมีแต่นอนกับนอน
เออแต่ว่าบัดลูกบ่าวต้านะมันยังมันยังบ่ได้มีท่าทีว่าคือสิอยากกินข้าวแห้งก่อนกินนมแล้วก็เงียบไปนั่นบัด
โอ้
อันนี้โอ้ยบ่ได้จนเส้นเส้นบืน
อืม บัดลูกของเอื้อยบัดเลียลิ้น แลบอยู่นะให้ กินนมจนเอียออกแล้วยังให้ยังเฮ็ดคืออยากนี่นะ
อันนี้ ยางนี่เส้นมันบืนใช่ไหมเนี่ย
ผู้ชายกันได้นั่นกะจุจีชื่อลิ้นเพิ่น
โดย
มาจุจี
อ่า น้องจุจีบ่ต้าแน่ตั้งให้
เป็นดุดบ่
บ่แบบเพิ่นออกมาตอนบิดเนาะเฮ็ดกำม่ำอยู่เด้อ่าดังเฮ็ดงอๆขึ้นนะ บ่จุจีแต่ว่าชื่อเพิ่นน่ะน้องน้องนนท์บ่อ่าชื่อแม่เพิ่นชื่อพล นั่นบ่บ่มีอ่าธาตุน้ำตาลในเลือด
เป็น นอนตั้งหัวเข่าบ่ได้ บ่ได้
อ่าได้ อ่าผู้หัวเข่าก็ใหญ่นึงโคโลอยู่ให้บ่ตาเว้าเอ๊ะซะเนาะ เนาะ คือว่าแหล้วผู้หญิงกับผู้ชาย
พอแล้วเลยก็จะนึกจำกับน้องของน้องน้ำหวานใช่ไหม
เออ
เทียบกันเลย
คุยไวเลยคุยยอมรับว่าคุยไวอยู่
รายละเอียดเล็กน้อยคือไหม น้องน้ำหวาน
แต่ก็ถามอยู่แต่ละคนนะเพิ่นว่า เด็กน้อยนะจำกินข้าวนี่สิคุยโลดเพราะว่ามันมันสิมีธาตุอ่า ในข้าวนะมันมันสิใหญ่ไว
โดย
แต่ว่าข้อเสียก็สำหรับผู้ใดลำไส้บ่ดีนี่ก็โห อ่าขับถ่ายบ่ได้ก็พอแห้งอีก แต่ว่านี่ขับถ่ายอย่างปกติเนาะ
โดยปกติ
อ่าลำไส้เพิ่นแก่แล้วถือว่าผ่านแล้วฉัน แต่ว่าน้ำนะบ่เผานิ่นให้กินหลาย ให้กินพอแบบว่า
โดย
จำใดจำหนึ่งแล้วก็เอาเอานมรองลงไป อ่าอันนี้คือคือตามที่เบิ่งใน YouTube
อันนี้ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้คือกินน้ำนอกจากนมกับน้ำป้อนข้าวแล้วให้กินน้ำ
อืม เออยามป้อนข้าวอันแหละแต่ว่าให้ให้ให้กินรองลงพอแบบเออเราได้กินน้ำกินหยังแล้วก็
โดย
เอานมลงไปเพราะว่านมมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วสินะ
โดย
อ่าได้อยู่นะ แต่มันมันก็ขึ้นอยู่กับ อ่าจังใด สุขภาพให้มันคือกันได้เรื่องลูกนี่ก็ได้
โดย
อ่า
อืม
เพิ่นนะบิดคิงเลยบัดมือบัดขาวได้เพิ่นผู้นี้บัด
อ่า
ได้เนาะ
ย่านละคนละชิ้นก็จัก
เออคือว่าเรียนเขาประกอบพิษชวนมาเนาะนี่ลูกเคยเคยนี่
ย่านคนละชิ้นอยู่เด้อ
อ่า แต่ว่าเพิ่นว่าคนดำแต่น้อยแล้วบัดใหญ่มาแล้วสีขาว
โดย
อ่าบัดใหญ่มาแล้วมันสิเปลี่ยนสีอีกนะ อ่าพอพุ่นและเริ่มตั้ง เริ่มนั่งเริ่มหยังพุ่นแหละ
น้ำลาย มันพวกเนี่ย
เออโห จักว่าสิเห็นก่อนลูกอ่าข่อยอีกจักเบิ่งเบิ่งอ่ะสิลองอ่าเฮ็ดแวบๆเบิ่ง ยังเนาะ
ยัง
ยัง เพราะว่าถ้าเห็นนี่สิขยิบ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 หรือว่ารับบ่จักนี่
ครับ
ฮะ โอ้ยเนาะรับอีกแล้วมือตาโลอยู่โอ้ยรับบ่เจ็บบาดนี่นี่
เพื่อก็รับบ่แจบกันเลย
อันนี้ได้
คือคืออยู่กันตายังมึนอยู่ก่อน
บ่มีคลื่นอีกวะฮะ
นี่
ว้าดูใส่พลังคลื่นอีก เฮ้ย อ้ายเนาะเฮ็ดจังใดเด้ถ้าเรื่องอ่าบ้านเรื่องเฮือนนี่จังสิมีดำเนินการไปต่อนี่ ว่าซาป้าไว้มันเป็น เจ วี อยู่นี่ห้วย มันสิบ่ได้อยู่ง่ายเด้แนวนี้เนาะ สาธุเลยแม่เนาะอ่ามีข่าวดีมาอีกแล้วแม่มื้ออื่นนี่ เพราะว่า จะมา ลงดำหน้าปุ๊บนี่ก็อยากหาสร้างยากแล้วได้เนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ว่างแล้วบัดนี้
อ่าคือบอต้าเนี่ยอยากฮู้แต่ราคาเรื่องเอาดินเอาหยังเขาเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่ามีผู้ถามมานะ
โดย
อาจจะได้บอกบันทึกแต่ว่าถ้าเดาๆไว้นี่ก็ประมาณ สามสี่ล้านเนาะ แต่จะว่าคือรถหกร้อยคือเจ้าเว่านี่มันกลัวได้บัด
โดย
บ่นี่หั่นเอาเข้าบัดนี้ห้าร้อยแบบนี้เฮาเข้าไปดัน
บ่ตอนน่ะกะ
บ่ตอนตอนนั้นเจ้าจ่ายเป็นเงินกีบบ่
กันกีบกับล้านล้านปลาย
เท่าไหร่ก็ โอ้ฮะเด้
ล้านเก้าแสนสามพัน
เอาตีคร่าวๆไว้ซะสองสองล้านแก่ๆเนาะหรือว่าสามล้านซะ
โดย เพราะว่าตอนนั้นเราก็เอาหารถเด้
อืมอันนี้มันเจ็ดเด้อันนี้มันต้องเจ็ดรถหรือว่าแปดรถปุ่น
โดย
ห้องละรถนี่ บอต้าว่าอาจจะ อาจจะบ่พอดอกเพื่อฝนตกให้มันยุบอีก
แต่ก่อนอันนั้นเฮาเทเฮาบ่ได้เอาขึ้นฮอดคานดอกแบบว่าเพื่อให้น้ำอยู่หั่นให้มันยอกลง
อืม อืมอืมอืม
บ่แล้วเฮ็ดคันให้น้ำนะ
สมบัติคือรถไถเด้ซะ
รถไถ
รถไถเพิ่นเอาเป็นอันนั้น
ต้องเหมาเนาะรถไถเพิ่นเพิ่นเว้า
ต้อง
เมา
เป็นเหมา
คือ
แล้วก็รถไถก็
เพิ่นมาเฮ็ดเรือนน้องหมอนี่จักจักจักล้าน เพิ่นมาบุญ
รถไถก็ช่วงนี้สิมีคนเฮ็ดให้อยู่บ่
บ่มีดอกส่ง
บ่อยากมีดอกรถไถก็มั่งติดรถติดราง
เนาะ อืมไปก็มากลงเฮ็ดให้เฮ็ดนาเลย วันนี้ว่าเอาดินก็จักเพิ่นสิไปหาอยู่ไสเขาสิไปเอาไก่ครับ
โดย
ไกลเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดอีกแล้ว
แม่น
นอกจากว่าเออนี่ขุดดินข่อยนี่อยู่หั่นอยู่นี่นี่เออได้เนาะ
โดย
นี่เจ้าบัดยังลำบากเรื่องดินอยู่ได้นี่
โดย
เอ้ย
ทำ
แต่ดินอยู่นี่ก็เพิ่นช่างเพิ่นก็ให้เอาให้อยู่ให้เอาอยู่
ใช่
ทำมาแล้วเอาได้เอามาถมเพิ่นได้อ
เอา
บ่เพิ่นว่ายอกมันเป็นเดินเฮือนเพิ่นเด้เพิ่นก็
โอ
บ่ให้เอาทั้งหม้ดเลย
บ่ได้ว่าจะเอานะมันก็บอกข่อย เอาแล้วแหละคะแนนว่ายามแล้งน่ะถมให้เฮามันว่า
อืมอืม เออเนาะ
ยากแท้ดินเฮือน
ก็ ข่อยกับเพิ่นก็บ่ได้ไกลบ่ได้อะไรกันนะแบบพี่น้องกันแหละ
อืม โอ้ยถ้ามันจำเป็นหรือมันมันก็ต้องได้ <laughs> มันก็ต้องได้เอาด้วยเนาะถ้าจะไปเอาใช้เอานอกจากว่ามีคนมาโจกดินนั่นคืออ่าข่อยเว้าอันนี้
โดย
แต่ว่าเขาจะไปหาใช้แหละคนโจกดินยามนี่
เออก็ แม่น เองก็บ่เอาเพิ่นได้เพราะว่า
ถ้าสมมุติว่าสิไปจ้างรถแมคโครเพิ่นมาจกให้น้ำสิหารถเพิ่นบ่จกได้
โดย
เพิ่นบ่จกบ่มีงานใหญ่ๆแน่มันบ่คุ้มกับ
ขนาด
น้ำมันเพิ่น
นี่นะตอนเพิ่นมาอันนั้นดินนี่ก็ สามสิบ สามสิบรถผู้ใดจังเพิ่นจังมา
เออฮะเบิ่งนี่กว่า
แบบว่ามีผู้สร้างหลายคนนะ
มันมันมันต้องอดับนั่นพูดได้
แม่น
อ่า โดยโดยเพราะว่า เชื่อว่าเพิ่นต้องถามอยู่แล้วนะว่าเออเบาต้าหรือว่าถามไผก็แล้วแต่นะทางทีมงานนี่เนาะ
โดย
อ่าค่าเอาดินเขาเฮือนน้องสาวต้าเรือน้องต้าเพิ่นนี่กะประมาณเท่านั้นเท่านี้เพิ่นต้องถามอยู่แล้วนะ
โดย
อ่าว่าสิมีผู้เอาเข้าบ่โน่นนี่นั่นนะ
ก็รถไถนี่ยันบ่มี
ยันบ่มีเนาะ
โดย
แต่ยามถ้าแล้งก็มี
อืม
ช่วงแล้ง
อ่าเนาะ
จังว่าใบถามเพิ่น
ก็คือดินเฮือนอันบอนอันน้องแวบน้องวับได้ซะอันนั้นนี่
เพิ่นดันมันเพียงนี่
เนาะเขาจะไปขุดขุด
แต่ก่อนคันเพิ่นบ่ดันน่ะได้อยู่
แต่ก่อนเพิ่นก็ให้เอาอยู่
น้ำไม่นาเราเนาะตอนเพิ่นบ่ทันดันเนาะ
โดย อันนี้เพิ่นดันได้เด้ไอ้
เออ ก็คือ
เพียงในยามมันก็เอายากเลย
โอ้ยว่าเอาขุดอัน
คันคันใหญ่
ขุดคะนายามนี่กูลงเบิดแล้ว
โดย
อย่างนั้นก็ดิน
เพื่อสิพอเฮือนนี่
ดินทรายครับ
มันไม่ง่ายเด้นี่ ตายแต่ว่าคือบอลเออเดินข้างๆคือเจ้าเว้านี่ คืออยู่ สมมุติว่าเอาของเพิ่นแล้วนี่เนาะ
เพิ่นให้ทงให้
เออ แต่ว่ามันมันก็ดีอย่างหนึงได้แบบว่าเฮาบ่ได้ซื้อขี้ดินเด้สมมุติว่าคืออ่า
โดย
โอ้ยมันมันก็ซำได้ซื้อแล้วเนาะเฮาจ้างเนาะ
ซ้ำชื่อ
คือกัน
เฮาจ้างรถอะนะฮะ
แล้วเราก็ได้เอามาแทนหมู
เออ เอาสมมุติว่าเอาดินเข้าเฮือนนี่สามล้าน
บ่ถ้าเอานี่ก็
ไว้ถมขี้ดินให้เพิ่นอีกสามล้านพอดีเป็นหกล้านนะถ้าเอาดินเพิ่นอยู่นี่นะอ่าอันนี้คือสมมุตินะ
ถ้ายามแล้งก็บ่ได้จ้างบ่ได้หาจ้างดอกแบบว่า ถ้ามาถมให้เพิ่นก็แก่เองถมมือเล็กๆน้อยๆ
อืมเพราะเพิ่นก็บ่ได้
แก้ก็จักจะหลุดนะใช่
<laughs> เนาะ
อ่ารถมันนำเพื่อนเองนั่นนั่นแหละคือว่าข้อยก็คือว่า
อ่าขอยืมไปก่อนได้เนาะ
คือว่าเอามาอยู่เจ้าก็คือรู้จัก
เออหลุดกับน้องหมูก็ยาก
เอาวันใดเพิ่นว่างเขาก็เอามาเพิ่นบ่ว่าง
แต่อุกใจอันน้ำขี้ดินบาดนี่เนาะ
มันจะดินน่ะ
อ่า อ้าวเพราะว่าเฮาสิบ่ได้เด้เฮาสิ
คันว่าอยากขอดินโตเพิ่นสิท้าเฮ็ดสวนอ้อยนี่ก็ย้านเพิ่นบ่ให้
อ่า
นี่เด้ข้างหืออันนี้เด้เพิ่น
แต่ แต่ว่าสิ่งที่สิเฮ็ดได้อยู่ตอนนี้นี่มีหนึ่ง ใส่โครงหลังคากับสองเอาดินเขาถ้าเฮาสิไปก่อนี่มันบ่ได้
แต่ แต่ช่าง
บ่ได้
เออ
มันก็แนะนำให้ว่าเช้าแหละตัดหลังก่อนเพิ่นว่าจังดินนี่จังแซมหลังก็ได้
อ่าเพราะว่ามันจังโฮม
เพราะว่ายามฝนเราเฮ็ดก็
เห็นหางลิ้นเขาบ่
มันง่ายเพิ่นว่า
กับเห็นหางลิ้นเขาเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเรื่องโค้งหลังโคกหลังคานี่ สมมุติว่าคือนี่ก็ค่าสร้างเพิ่นได้เว้าอยู่บ่อ่าสมมุติว่าค่ามือเพิ่นน่ะนะ
จังว่าเพิ่นบ่ได้เว้า
อ่า
แบบเพิ่นแนะนำนั่นซื่อนะ
อ่าอันนี้คือจำเพิ่นมาแกะแบบนี่เจ้าลองถามกันเกินเบิ่งนี่เด้อ เอามันสิได้มันจังสิได้สอนพื้นสู่กันถูกเด้
โดย
อ่ะสมมุติว่าเออค่าสร้างเท่าไดเพราะว่าค่าสร้างโครงหลังคาเราเพราะว่าซี่นะ
โดย
บ่จักแล้วเพราะว่าบ่ฮู้แล้วฮะอืม ว่า อ้ายเนาะ ทางอ้ายเราก็สิเมื่อแล้วบ่ด้วยจังใดเพราะว่าเบิดเวียกเราได้ได้บาดนี้เนาะ
โดย
ทางไอ้เสียงพี่น้องเอ้ย ที่ว่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะโอ้หลายๆมองหลายๆที่พี่น้อง นี่แหละบาทนี่ หาซอกหาวิธีสิ หาสิหาผู้ใหญ่มาช่วยชาวต้านี่เด้อบาทนี่ เฮือนน้องปลานี่ห้อยยันคนพรรษาอยู่จักสิแล้วอยู่จัก
อืมเพิ่นก่อเลยเด้
ก็นี่เบิดเลยได้
โดย
อ่า
เพิ่นก่อแผ่นก่อผาเลยเด้เป็นเนาะ
แต่ว่าคือยามแรกนี่รถแมคโครเพิ่นรถโจกเพิ่นนี่มาโจกนี้ทางหลังนี้ตอนนั้นเนาะ เออนี่บัดบ่ค่อยเห็นเพิ่นเข้ามาแล้วบาด
หลังๆนี่ก็จกจกบ่ได้บัดมันน้ำ
อืมน้ำ
น้ำ
กับผ่านทางมาก็บ่ค่อยเห็นแล้วได้ช่วงนี้นะบ่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่า
ใครเห็นดอก
หน้าพ้นแหละกับรถแก่เพิ่นน่ะมันโลม เอาเที่ยวไปเที่ยวมาดินมันสุดบ่ได้ยามฝนที่น่ะ
โดย
อ่าแต่ว่ายามขนาดยามแล้งนี่นะเอาเที่ยวจนใดจนนึงยังบวมแตกไปเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเอานิ่นเรื่องหลังคาก่อน
โดย
นิ่นเรื่องหลังคาก่อน เอ่อบ่ตาก็บ่ฮู้ได้ว่าสิเบิดเท่าใดหลังคานี่เนาะมันต้องให้สร้างเพิ่นอ่า บอกราคาค่ามือเพิ่นก่อนแล้วก็จัง
โดย
อ่าราคาอ่าสังกะสีแบบนี้สินะแล้วก็เรื่องไม้
เด็ก อืม
อ่า
ถามจางแล้วจังสิฮู้
อ่า มันต้องทีละสเต็ปเนาะ
โดย
ก่อนที่สังกะสีมาก็ต้องซื้อไม้โค้งมันซะก่อน อ่าซื้อสังกะสีมาบ่มีไม้ใช้ก็คือเก่ามานอนเอเลดกินขี้เมียง อ่าแล้วก็ขึ้นโค้งหลังคานะ
ว่าพื้นกันหวาน
หืม
พื้นกันหวานว่าทางมันว่าเอาเอาหลังคาก่อนมันยามฝนก็มันได้เห็นได้
โอ้แม่นแม่น
เห็นสบายเห็นง่ายเฮา
กับส่วนหลายเพิ่นเพิ่นกะแต่ละช่างเพิ่นกะแนนั่นแหละมันบ่แดดเด้
เลย
มันบ่แดด คือเรื่องอัน โบมน้ำมักน้ำนี่ยามฝนถ้ามีหลังคาเฮ็ดได้ก็เฮาเฮ็ดหางลิ้นเข้าไปเด้
แม่น
เฮาโตงน้ำใส่คานะย้อนเข้าไป
แม่น
ได้คือเก่าตัวนั้นนะ อ่าแต่ว่างอเงินนี่แหละเนาะหมอหนุ่มเนาะ
เลย
เย้น้องอ่า ทองแดงเฮาก็บ่บอกว่าซั่งน้องต้นกล้าเฮาก็ได้ ขอเลขนำมีตู้ร้อยปีว่านนี่หัวก็เจ็บดอก
ร้อยปีพุ่น
ร้อยเศร้าปีแล้วว่าแต่ว่าย่านจำผิดอันแน่นะแต่อาจจะบ่ฮอดดอกอุ้ยมันบ่ธรรมดาได้คนร้อยเศร้าปีเนาะ
อ๋อ แม่น
อ่าบ่ธรรมดาได้ แต่
โอ้ยคำคนปานนั้นน่ะมัน
นี่นะใช่หานะยังบ่อยากลืมปานใดอยู่แล้วเขียนใส่มือวานนี่
อืม
อ่าเก้าหนึ่ง สลีดออกแปดสาม หรือสามแปดนี่แหละห้าไป ขอเลขไปขอเลขมาบัดว่าขอเนี่ยน้ำโต๊ดใส่ลูกชลาอีกแปดแปดดอกโอ้ยหัวเจ็บเนาะ โอ้เดี๋ยวว่าว่าคนเฒ่าเนาะ
หนักขนาดนี้
อ่าลงลงลืมแหละอืมอะไรก็เจ้าชิมเจ้ากินข้าวแหละ
กินแล้ว
กินแล้ว
กินนะบ่ยังไม่ได้กินเลยนี่สิเออเดี๋ยวสิมาลวกมีกินคือเก่ามื้อนี้
โดย
ข้านกับข้าวเขาก็เบิดซื้อมีคือเก่าแต่บ่แม่นเพชรดอกมื้อนี้สิกินน้ำได้เยอะ
บอกข้าวมีอยู่บ่มีแนวกินนะ
อ๋อบ่เป็นหยังเรื่องในกินถ้ามีมีมีหยังบ่ยากบ่ยากได้ได้ได้อ้าวมีแต่นั่นนั่นแล้วซะเด้อ
ยังสร้างมาแล้วโดย โดย
โดยโดยไว้พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบะแลงอ่ากี่ไว้ชวนเฮ็ดหั่นแต่ว่าถ้าเขาอ้ายเพิ่นก่อน
เพราะว่าอ้ายเพิ่นบอกว่า
อืมอืม
บ่ฟ้าวต้องกะยาว่า
แม่นแม่นบ่พอเป็นเวียกนะของเพิ่นได้ตัวนะ
โดย
อ่าบ่พาเฮ็ดบ่พาเฮ็ดแม่นเวียก
ปะไว้ก่อนเพิ่นว่า ทำอิฐเพิ่นก็ว่าสิให้ก่อนั่นแหละว่าสิให้เฮ็ด
อ่ามัน
เพิ่นมาบางนี้เพิ่นละว่าว่าปะไว้นี่ก่อนว่า
โดยโดยแม่นนั่นแหละเพราะว่า
เทื่อมีแนวเฮ็ดต่อเพิ่นว่า
โดยโดย
เฮ็ดแนวใดล่ะ
เอาก็ตามเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้อ่าตามคำสั่งของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือกันน่ะนะ
โดย
โดย
เฮาก็เป็นครับเป็นสะพานบุญกับเพิ่นเฮาก็เพิ่นว่าเออจังซั่นเด้อจังซี่เด้อก็ตามเพิ่นนั่นละอ่ะมีแต่นั้นนั่นล่ะสาวเนาะสบายดีโดยโดยไปหาทางอ้ายแล้วก่อนจังเล็กจังหน่อยเนาะอ่าตัวสีต้มต้อมไผ่ไว้เด้ออ่าตะดอกนุ่มเด้ออ่าไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณอะไรที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยพูนสิยาวต่อบ่บัดนี้เอาเอาอ่าบ่ดึกอ่าหลายระวังกันมันย้อนคือเพิ่นว่าได้เนาะฮะเนาะอ่ากะผู้ใดอยากชดช่วยทางอ่าครอบครัวสาวต้าบ่าวนุ่มแล้วก็ทางบ่าวต้าเองก็อ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะเพื่อพี่น้องเนาะหรือว่าอ่าทางใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางทีมงานใดก็ได้เนาะพี่น้องอ่าอยากให้เพิ่นได้อยากให้บ้านเฮือนเพิ่นสำเร็จเสร็จสิ้นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอาท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
โดย